โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ ผมต้องบอกว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมแอบแอบแอบมานานนะครับ มันชื่อว่า ไอ ดี อี แอบครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ มันเป็น ไอ ดี ตั้งแต่ที่ผมแบบเลิกเล่นเลิกเล่นไปนานแล้วนะ เออ นี่นะครับผมก็ยังเป็นหัวหน้ากิลด์นะครับ ใครสนใจก็มากอบกู้กิลด์ผมได้นะ อืม ผมต้องการมากเลย เพราะว่าแบบดูดิ ดูสภาพผมดิ อืม เป็นกิลด์เลเวลเก้านะครับ มีผมอยู่คนเดียว พวกนี้ก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน <laughs> มีแต่ตัวละครที่แบบเก่าๆอ่ะ มีแต่คนแบบเซตเก่ากันเลยนะ เออ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ถือว่ามา survey นะครับ survey ก็คือมาสุ่มนั่นเองครับ survey collabo นั่นเอง <laughs> คือ ไอ ดี นี้มันมีไอ้นี่ไง มีบากินะครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะ ต้องบอกว่าดีด้วยแหละ แล้วผมก็เลยเผื่อจะมาแบบอยากหาเซนคูไง หลังจากที่เราแบบพลาดไปแล้วนะครับ ถามว่าพลาดจากไหนก็พลาดจาก ไอ ดี ไอ ดี ที่ผมเพิ่งปั้นมา คือมันไม่ได้ไง เราก็จะมาสุ่มหาเซนคูนะครับ ซึ่งตั๋วก็มีพอๆกันเลยนะครับ อืม ก็แต่เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายนะครับ เพราะทุกคนก็รู้ skill อยู่แล้วก็มาเริ่มกันสุ่มที่ห้าตัวแรกเลยดีกว่าครับ อืม ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ถ้าผมได้เซนคูนี่ผมพอก่อนเลย ผมพักเลยละ แต่มันจะได้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนะ โอ้โห เจมส์รถศึก เจมส์รถศึกอะไรล่ะ รถศึกเจมม้า ต้องศึกแบบศึกด้วยนะ ศึกษา ศึกษาเราเรียน ไอ ดี อี แอบ ไอ ดี อี แอบ ไอ ดี เนี้ย โคตรเอาจัด เอาจัด เอาจัด มาเลยน้อง อืม นักบูไซมอน เฮ้ย แม่งแม่งแล้วนะ แม่งแม่งแล้วนะ แล้วผมก็จะไม่ใช้เพชรครับ เหมือนเดิมครับ เพชรต้องเอาไว้สุ่มเกียร์เท่านั้นนะครับ นี่เป็นกฎเหล็กของช่องนี้ อืม เพราะว่า <laughs> ผมเคยเอาเพชรไปสุ่มมาแล้วไง แม่งไม่ได้อะไรเลย ตอนที่แบบต้นเดือนไหนวะ มกรามั้งที่ใช้ ไอ ดี หลักอะ เออ แม่งโคตรเกลือเลยนะ สุ่มไม่ได้อะไรเลย ผมก็เก็บไปสุ่มเพชรดีกว่านะครับ อืม นี่ก็เกลือเนี่ย โคตรเกลือเลย เฮ้ย มัน มันไม่คิดถึงผู้เล่นเก่าบ้างเลยเหรอน้อง ไอ ดี นี้แบบเก่ากึกเลยนะ คิดถึงหรือเปล่า ห้าปีอ่ะ อือหือ มันบอกเอาหมูป้าไปดิ มันบอกเอาหมูป้าไปดิ ถ้า ไอ ดี นี้ไม่ได้อะไรนี่คือแบบโคตรเกลือกว่า ไอ ดี นั้นอีกนะเนี่ย อือหือ แค่อยากหาเพื่อนอะหาเพื่อนให้บากิเองน้อง เซนคู เซนคูมาหรือเปล่า หาเพื่อนให้บากิเนี่ย บากิเพื่อน love อะมันมีอยู่ในกล่องหรือเปล่า มันมีอยู่ในตู้หรือเปล่า โอ้โห นักผจญภัย บาวนี่ เอาละเอาละเริ่มละเริ่มละเริ่มตึงละเริ่มตึงเครียดละ ไม่ออกเลยเริ่มตึงเครียดละ โอ้โหชุดกิโมโน หรือเราต้องใช้สูตร อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมั่วละนับไม่ทันด้วย ปึ๊บปั๊บรับโชคเลยปะปึ๊บปั๊บรับโชคเลยปะ เฮ้ยหมุนนานอย่างงี้หมุนนานงี้ โอ้โหครูฝึกทหารมาเอง <laughs> โคตรนานอะ ปึ๊บปั๊บรับโชคโอ้โหตะบองเพชร ให้ผมกดข้ามเลยดีกว่า โอ้โหเฮ้ยมันเกลือจังวะมันเกลือเกินไปหรือเปล่าผมเปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้ตามสคริปต์ เอ้ย ซานเซอ๋อซานเช โอ้โหเรือถังโอ๊กเอ็ดเวิร์ด โอ้โหบุตรชายโอ้โหผวาเลยว่ะ ของตู้นี้ดิ คนมันจะออกมันก็ต้องออก โอ้โหนักเวทเจม โอ้โหแชมเปญโคนี่ หัวหน้ากาลา หัวหน้ากาลาสี เอื้อโอ้โห ล้อเรือน้ำแข็ง เฮ้ย มันเริ่มแปลกๆละมันเริ่มแปลกๆละ มันเริ่มแปลกๆละ โอ้โหเมื่อกี้ค้างคิดว่าได้ละ อือหือ ปุ๊บปั๊บรับโชคโอ้โห เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งในถึงสอง ไม่ใช่หนึ่งในถึงสอง โอ้โหเลแรปเตอร์อันนี้อันนี้เกลือกว่านั้นอีกอะเนี่ย อันนี้เกลือกว่าไอดี ไอดีที่เพิ่งปั้นอีกอะเนี่ย โอ้โหไม่มาเลยดิไม่มาเลยสักตัวดูแล้ว สี่สิบหกครั้งครับเฮ้ยเหลือเท่าไหร่นะสี่แปด อืม เหลือแปดครั้งแล้ว อืมเกินไปหรือเปล่าน้อง หายากขนาดเนี้ย เฮ้ยใจเย็น <laughs> ใจเย็นมือปืน <laughs> โอ้โหเลวินฟูด โอ้เจอสับขาลอกไปดิ เจอสับขาลอกไปดิตอนเนี้ย สับขาลอกมั่วหมดอะ โอ้โหเทพีวีนัท ป๊าบโอ้โห ซานเช ซานเชยังมาอีกนะครับอีกสาม สามครั้งนะครับ เจ้าสำราญแกะ โหอันนี้เกลือกว่านู้นอีกนะ ฮิเมะฮิเมะ ครั้งสุดท้ายครับรู้เรื่อง ถือว่าเป็นการจบที่สวยงามครับ <laughs> ร้อยร้อยห้าสิบห้าตั๋วโอ้เกลือไปไหนวะเนี่ย โคตรเกลือเลยอะ โอ้โหนักท่องหมู่นักท่องไม่หาไม่ได้เลยนะครับสักตัวก็ตามนั้นครับเกมไม่ให้ก็ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่มีอะไรให้ต้องดิ้นรนนะครับอืมอุ้ยได้อะไรมานี่ ได้อันตรามาสุ่มได้ของแรมาได้อีกห้าตัวนะครับ อันนี้อะไรอะสลับ option อุปกรณ์เหรอ เดี๋ยวไปดูซิสลับอะไรได้หรือเปล่า สลับ off เหรอ โห ขี้เกียจสลับอะสลับนี่ก็ได้แล้วกัน อืม โอเค มาอีกห้าตัวครับผม เราจะก้าวข้ามความโหดร้ายนี้ ไปแบบสุดสุดเหวี่ยง แล้วก็จะไม่มีตั๋วแล้ว อ๋อ มีนี้ รับลีโอนาร์ด โซหนึ่งครั้ง คือจากไหนอะรับลีโอนาร์ดโซคืออะไรวะเนี่ย หลอมลีโอนาร์ดที่ต้อง อ๋อ ห้องทดลอง แล้วก็ได้ตั๋วอันนี้ special ว้าว ตั๋วผมจะหมดแล้วครับผม แล้วมาปิดท้ายกันอีกสิบตั๋วสุดท้ายดีกว่า อ้าว ยังไม่ได้ไปกดรับนี่หว่า ขอกดรับก่อนนะแป๊บนึง โชะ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 โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับ อีกสิบตั๋ว มหาปลัย โอ้โห เล่าปี โอ้โห ครบจริงๆครับ <laughs> ต้องบอกว่าครบแล้วนะ ผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ไอ ดี แอบของผมเองนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจแต่ถ้าใครสนใจเกี่ยวก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ยิ่งมีคนเก่งยิ่งดีครับ เพราะผมอยากให้แบกมากเลย <laughs> อยากให้แบกมากเลยนะ เออ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ